โอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมัง ก็ขอ ความ เจริญสุข และก็ความเจริญในธรรม ก็จงบังเกิดมี กับบรรดา ญาติโยม ทุกคนทุกท่านนะ ในวันนี้ก็ตรงกับวัน เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เจริญพร ลูกจุฑามาศผ้าไทย โอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้สิ่งที่ปรารถนาที่ลงมือกระทำแล้ว ด้วยวิริยะอุตสาหะ ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความตั้งใจ ด้วยอธิฐานธรรม ก็จง ประสบความสำเร็จ ทุกประการ โอมเพียง ก็ห่างหาย ไปหลายวัน ที่ไม่ได้ทำการ มาพบปะกับ ญาติโยม ในยามค่ำ สองทุ่มนะ โดยประมาณ ก็จะแวะเวียนมาทักมาทาย กันเล็กๆน้อยๆนะ มีภารกิจก็ ไปทำกัน อ้าวลูกอัครเดช ก็จงดำเนินชีวิตให้ถูกต้องถูกทางถูกธรรม จะได้รอดนะชีวิต มนุษย์เราก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนักหรอก มันก็แค่เกิดแก่เจ็บตาย ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าหากว่าถาม ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไม บางคนก็อาจจะบอกว่าเกิดมาแสวงหาความสุขเกิดมามีครอบครัวโยมแม่ติ๋มคงฟัก คุณโยมกัญจนาคุณโยมสุริยายิ้มคำต่อ โมทนา และก็อีกจะ มี คนหลายๆคนเนี่ย ได้ตอบ อืม ไปว่าเกิดมาเพื่อ แสวงหาความสุข เกิดมาเพื่อพ้นทุกข์เกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมี แต่ละคนก็อาจจะ ว่ากันไป <laughs> อ้าว โลกโพสนิสานวรัตน์นะเก็บข้าวหมดหรือยัง นวดข้าวแล้ว สีข้าว อ่าก็อาจจะบอกว่า เพื่อให้มันสบายใจ ก็เกิดมาทำหน้าที่ <laughs> เกิดมาทำหน้าที่ของเราจนไปลมหายใจสุดท้ายนั่นแหละ มาทำหน้าที่ความแก่ความเจ็บความตาย ว่าไป โยมมีนาแสนแปลง โมทนาบุญด้วย ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไป ให้รู้เท่ารู้ทันนะรู้เท่านี้ก็ น่าจะเพียงพอ ต่อการที่จะทำความเข้าใจกับชีวิตอ่ะคุณโยม ผู้หมวดโบ้นะท่านร้อยตรีชัยพัฒน์วงใส วงศรีใส ช่วงนี้ก็ร่างกายนะขาอ่อนแรง ไปไหนมาไหนไม่ได้นะ ก็ส่งแรงใจไปช่วยนะ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วง ที่เรียกว่าใครเจ็บใครป่วยก็จะไปเยี่ยมกันก็ไม่ค่อยได้ <laughs> เพราะว่า <clears throat> กลัว ผู้ที่เจ็บป่วยก็จะมีสภาพร่างกายที่อ่อนแอนะ คนโน้นไปคนนี้ไปเดี๋ยวก็จะนำเชื้อโรค ไวรัสโคโรนา ไปติดกันอีกอะไรอีก อ่านข่าวเมื่อ หนังสือพิมพ์เมื่อเช้าก็มีออกทาง เฟซบุ๊ก ว่าสายพันธุ์ใหม่มันจะเข้ามาอีกแล้ว นอกจากเดลต้าและก็ เบต้าของอินเดีย อันนี้ก็มาสายใหม่มาจากแอฟริกา <laughs> อันนี้ติดง่าย ติดง่ายตายเร็ว ก็ <laughs> เอาก็ดูกันไปก็ระมัดระวังไปนะ มันมาแล้วก็บอกด้วยนะถ้ามันมาจากแถวนู้นเนี่ย ก็ปิดประเทศก่อน <laughs> ยังไม่ต้องต้อนรับคนต่างประเทศนะ คุณโยมยุพินนะลูกขวัญเอ้ยขวัญนะมาอยู่กับเนื้อกับตัวเอาสาธุด้วย แข็งแรงดีนะ สบายดีเอา ก็สู้กันต่อไปนะ คราวนี้ก็คุยกัน เอาแบบให้สบายว่า วันนี้อยู่ทำหน้าที่ อยู่ตรงไหนก็ทำหน้าที่ตรงนั้นแหละ อืมคุณโยมธีรยาเอาโมทนาบุญด้วยลูกชิน อ่าเสียงทองเอาสาธุ เราก็จะต้องเข้าใจว่าต้องทำหน้าที่ ทำหน้าที่ของความเป็นคนทำหน้าที่ของมนุษย์ มีผัวมีเมียก็ทำหน้าที่ต่อกันมีลูกมีหลานก็ทำหน้าที่ต่อกัน เป็นข้าราชการก็ไปทำหน้าที่ราชการ และที่สำคัญเนี่ย มนุษย์เนี่ย มีหน้าที่ในการจะดูแลโลก เกิดมาเพื่อที่จะ ได้ใช้ทรัพยากรของโลกแล้วก็ช่วยกันดูแล โลกของเราด้วย ไม่ได้ แต่เพียงใช้โลกอยู่อาศัยโลก แต่ให้โลกเนี่ยมันอยู่อาศัยเราบ้าง ทุกวันนี้มนุษย์เรา พยายามสร้างสิ่งโน้นนี้นั่นก็เรียกว่านวัตกรรมใหม่ๆค้นหาสิ่งใหม่ ความสำเร็จใหม่ความก้าวหน้าใหม่ความเจริญใหม่ ใหม่ๆทั้งนั้นแหละทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ ก้าวกระโดดไปเป็นร้อยปีสองร้อยปีไป ใครอยู่ทันก็น่าจะลำบากหน่อย <laughs> แต่ถ้าใครตายก่อนนี่ก็ <laughs> สบายไปนะ เพราะว่า มนุษย์เราไปเข้าใจอะไรที่มัน ผิดมากๆนะ นะ มนุษย์ก็พากันไปส่งเสริม อะไรต่อมีอะไรเยอะ คุณโยมนิตยาผ้าม่านและงานสแตนเลส เห็นวัดกลางเขาต้องต้องการช่างสแตนเลสอยู่นะ โยมนิตยาลองไปติดต่อนะที่เจ้าวาดวัดกลาง <laughs> มีงานสแตนเลสจะให้ทำ มีช่างเข้าไปหรือยังไม่รู้เห็นท่านออกเฟซ เมื่อตอนกลางวันนะเอานิตยาผ้าม่าน และงานสแตนเลสนะ ลองไปดูนะที่วัดกลาง อ้าวลูกปุ๊ นะ ซอยสิบห้านางฟ้าซอยสิบห้าเอาโมทนาบุญด้วย อืม เอาขอทำหน้าที่ให้เหมาะควรดีงาม ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละ อย่าให้มันเกินกว่านั้น ถ้าเราไม่รู้จักหน้าที่ของเราเนี่ย มนุษย์ก็ทำอะไรเกินเหตุเกินผล เกินเนื้อเกินตัวเกินความจำเป็น เมื่อมันเกินความจำเป็นมันไม่รู้จักคำว่าเพียงพอ <laughs> มันก็ต้องขวนขวายกันต้องทุกข์ต้องยากต้องลำบากต้องเบียดเบียน ต้องอะไรเยอะแยะไปหมดนะ คุณโยมพี่เล็กสุธาสินีโมทนาบุญ กัญญาวีปิตารภาอ้าวหายไปหลายวัน <laughs> หลวงพ่อหายหรือพวกเราหายก็ไม่รู้นะ <laughs> นะ <laughs> อ้าว อันนี้ถ้าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่แล้ว พระพุทธเจ้าของเรา ท่านทรงสอนให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในการอยู่ร่วมกัน ให้มีหลักธรรมะ ถ้าทุกคนอยู่แบบมีธรรมะนี่ มันก็น่าจะดี เพราะจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข อย่างผาสุก อย่างสงบสุข แต่เนื่องๆว่า เราอยู่กันด้วย แบ่งชั้นวรรณะ แบ่งนู่นแบ่งนี่ สมมุติกันเป็นนู่นสมมุติกันเป็นนี่สมมุติเป็นใหญ่เป็นโต สมมุติเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าวานิชต่างๆนานา อันนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันรู้สึกว่า มนุษย์เราก็มีความทะเยอทะยาน มีความต้องการเยอะ ก็เลยต้องพัฒนา เมื่อก่อนนี่คนไม่มีอาชีพ นะ ก็อยู่กันไป ตามบ้านตามเรือนผักไม้ไส้หญ้า ปูปลาหากิน ถึงเวลาก็เพาะนู่นปลูกนี่ ปลูกไว้อยู่ไว้กินไว้ใช้ ตามช่วงฤดูกาล นะ เออ ชีวิตก็จะมีความสุข อ่าลูกยุ้ยคอฟฟี่นะ ชีวิตก็สะดวกชีวิตก็สบาย อย่างน้อยๆเนี่ย นะ คุณโยมเรือนแก้วมีแก้วอาสาธุจ้ะลูกนะ คนเราถ้าหากว่า มันรู้จากหน้าที่แล้วมันก็ไม่เบียดเบียนกัน ไม่แข่งแย่งไม่แข่งขัน คุณโยมมานัดท่วมจันทร์ ไม่ฉกชิง ไม่ฉวยโอกาสไม่เอารัดเอาเปรียบ แต่ด้วยว่าทุกคนต้องการเงิน เงินคืองานงานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขนี่ ท่านอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านบอก ฉะนั้นคนต้องหาเงิน เพราะเงินจะบันดาลความสุขให้แก่เรา นับแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็ลำบากกันสาหัสสากรรจ์เลย คุณโยมธัญพัฒน์ คุณโยมปะ รา นะ คุณโยมพระ ละ พระลวิทย์นะ จันขำ จันคำ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็ เลยก็ต้อง มีอาชีพนะ หลากหลายอาชีพ และก็ต้องขวนขวาย เยอะแยะไปหมดหลายเรื่องพอสมควร อ่ะ <laughs> ก็ลองไปกลับ ปรับความคิด เปลี่ยนความคิด จะอยู่อย่างไรในโลกนี้ อยู่ให้ดีอยู่ให้มีความสุข อยู่ให้เกิดความ มันไม่ทุกข์ ถ้าอยู่เป็น ถ้าอยู่ไม่เป็นเนี่ยทุกข์สาหัสสากรรจ์ มีแต่คนเขามาหลอกเรา <laughs> ไปตะลีตลาดนะเดี๋ยวนี้มันสะดวกซื้อ แต่มันไม่สะดวกหานี่สำคัญ ร้านสะดวกซื้อนี่มีเยอะไปหมด เต็มบ้านเต็มเมืองทุกมุม <laughs> หิวก็แวะมา หรือร้านอะไรถูกดี ร้านนู่นร้านนี้ ร้านสะดวกซื้อทั้งนั้น ห้างสรรพสินค้าโน่นนี่นั่นเป็นร้านสะดวกซื้อทำให้คนคิดว่าอ๋อ ถ้าต้องการความสะดวกนี่ต้องซื้อ ก็อาจจะเปลี่ยนความคิดเขาจึงเรียกว่าร้านสะดวกซื้อ นะ มานั่งคิดดูเออ มันสะดวก ถ้าคุณเขาก็เลยใส่สมองเราว่าถ้าคุณต้องการความสะดวกคุณต้องซื้อ เขาจึงเรียกว่าร้านสะดวกซื้อ อ่าคุณโยมอะไรเนี่ย อ่า อนงนาถ ลูกกวาง สวัสดีค่ะลูกกวาง คุณโยม สนองชนะภูลนะ เขาก็เลย ฝังซิปเข้าไว้ใน ในหัวของเราอะต้องการความสะดวกความสบายเราก็ต้องไปซื้อเอา คราวนี้ เมื่อต้องการความสะดวกสบายก็ต้องไปหา หามาให้ได้เยอะๆจึงเรียกว่าสะดวกสบาย มันจะสะดวกหรือจะสบายก็ยังไม่รู้นะ <laughs> มันก็น่าจะทุกข์อยู่ <laughs> เพราะมันหาไม่ค่อยได้ เมื่อหาไม่ค่อยได้ก็จะเป็นทุกข์อ้าว อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา อะไรที่จะไม่สะดวกซื้อก็ได้ แต่สะดวกกิน สะดวกใช้ ตามบ้านตามเลย มีพริกสักต้นหนึ่ง มีมะเขือสักต้น มีผักนู่นนี่นั้น ปลูกไว้ทำไว้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็เรียกว่า สร้างสวัสดิการให้กับชีวิตให้แก่ครอบครัว อยากจะกินจะใช้อะไรเราก็จะมีสิ่งเหล่านั้นนะ บ้านในเมืองนอกเมืองก็ทำได้หมดแหละถ้าเราจะทำหาวิธีการ ปลูกสะระแหน่เข้าไว้ผักชีเข้าไว้ผักกาดเข้าไว้ เราจะได้ไม่ต้องไปร้านสะดวกซื้อ <laughs> ถ้าสะดวกซื้อก็จะต้องจ่าย จ่ายมากก็เดือดร้อนมากจ่ายมากก็ลำบากมาก เดี๋ยวนี้มีเขาใส่คำว่าสะดวก สะดวกสะดวกสะดวกหลายสะดวกเยอะแยะไปหมด แต่ลำบากน่าดู แต่ละคนนี่ก็เป็นหนี้หลายหนี้ <laughs> นี่กองทุนหมู่บ้านนี่ธกสนี่ธนาคาร นี่นอกระบบในระบบ สารพัดหนี้ไปหมด จะว่าสะดวกมันคงไม่สะดวกกันนะ <laughs> มันคงจะลำบากอยู่พอสมควร อ้าว ลูกชาริติลูกบราพรวิลันจักร อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตก็ได้ คนบ้านนอก ตามชนบท ทุกวันนี้ต้องช่วยกันรักโลกของเราให้เยอะ อากาศมันร้อนร้อนหนาวหนาวโน่นนี่นะ หลายประเทศ เริ่มคำนึงถึง สภาพแวดล้อมที่ดี มนุษย์นี่เลยจะต้องผจญกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เป็นพิษอย่างมากมายมหาศาลญาติโยม วันวันหนึ่งเนี่ย พิษที่เกิดจากการประกอบอาชีพของเราเนี่ยเยอะไปหมด ขึ้นรถขึ้นลาลงทุ่งลงท่ามีแต่สารเคมีมีแต่ควันพิษมีแต่หมอกพิษ มีแต่ยาพิษนะ <laughs> เออเยอะไปหมดหลายพิษ บางทีบางครั้งความคิดเป็นพิษความอยากเป็นพิษนะ พิษภัยมันอยู่รอบตัวเรา นะ อ่ะฉะนั้นเนี่ยก็ถามตัวเองให้ได้ หาตัวเองให้พบคบตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นเห็นตัวเองให้ชัด ปฏิบัติตนเองให้ถูกต้อง ท่านว่าไว้อย่างนั้น อ้าวก็คงเจริญพรนะ ฝากกับญาติกับโยมนะทุกคนทุกท่านนะลูกพงศิริวัฒน์ ลูกวรันพรโมทนาบุญนะวิถีชีวิต ไปดู ไร่พงศิริวัฒน์นี่ก็มีเยอะของหลายอย่าง เมื่อเราทำได้แล้วก็ แผ่ ให้ความรู้ ของเรามันมีอยู่ที่หนึ่งมีครบทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่ได้กินได้ใช้ไม่ลำบากเลย ทำอย่างไรถึงจะเอาความคิดตรงนี้ ไปช่วยปรับเปลี่ยนความคิด ดีแล้วบอกต่อ ก็พยายามบอกนะแต่ว่าคนไม่เอา <laughs> มันคงยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ของคน แต่มันถึงที่สุดแห่งทุกข์มันคงลำบาก บางคนก็ไป อืมพอมันทุกข์ก็ไปกินเหล้าเมายาก็ทุกข์หนัก กินเหล้าเมายาเหมือนไม่มีหนี้ไม่มีสินนะหมดหนี้หมดสินนะ แต่ว่าพอเหล้าสั่งทุกข์เหมือนเดิม หนี้สินเพิ่มเข้าไปอีกนะสุริสา ก้อนกีบอ้าว โมทนาบุญด้วยนะ อ้าวนี่ก็ฝากเขาไว้ ก็แล้วกันนะเล็กๆน้อยๆเอาไว้เป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจว่าเราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ คราวนี้หน้าที่ของแต่ละคนก็มันก็แตกต่างกันไป นะหนักบ้างเบาบ้าง สบายบ้างลำบากบ้าง สุขบ้างทุกข์บ้างมันก็มีอยู่ ประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง มันก็เป็นเรื่องของคำว่าธรรมดา ให้เข้าใจคำว่าธรรมดาเข้าใจได้ก็เป็นเรื่องดีนะ อ้าวโมทนาบุญ อ้าวพรุ่งนี้พี่น้องในเขตพื้นที่อบตทุกทุกอบต ก็ไปเลือกตั้งกัน เลือกให้สุจริต นะอย่าไปทุจริตทั้งตัวเราตัวเขานั่นแหละ นะ พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะ <laughs> เรื่องราวเยอะนะ อะยังไงก็ฝากเอาไว้กับทุกๆคน ให้ใสให้บริสุทธิ์ให้ยุติธรรม เอาความใสความบริสุทธิ์ความยุติธรรมนั้น เอาไว้เจรจา ไว้พูดไว้คุย ทำให้มันเกิดเป็น สิ่งที่ดีงามปรากฏเด่นชัดได้ อ่ะวันนี้ก็ขอโมทนาบุญนะ ใครมีอะไรจะสนทนาไหม อ่ะไม่มีก็เจริญพรอ่ะจารุณีเชื้ออ่ำสาธุ อ่ะวันที่หนึ่งก็มาเลี้ยงเพลพระคุณเจ้านะทางวัดดอยท่าเสาจัดการทำบุญ ครบรอบหลวงปู่เจ็ดสิบสามปี ก็ขอเชิญญาติโยมทุกคนทุกท่านมาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ตอนนี้ก็มีโรงทานลูกหลานพ่อปอป๊อกแจ้งโรงทานมา อีกหนึ่งโรงทานนะตอนได้สามโรงทานแล้วนะ อ่ะโมทนาบุญด้วย เห็นดีก็บอกต่อคิดดีก็บอกต่อพูดดีก็บอกต่อทำดีก็บอกต่อ บอกต่อต่อกันไปขวัญชัยคำมิ่งโมทนานะ บุญนั้นเป็นสิ่งที่ควรต้องบอกต่อเป็นสิ่งที่ควรต้องเผยแผ่ เป็นสิ่งที่ทุกควรต้องแจ้งประจักษ์ใจ เอาเข้าไว้นะ วันนี้ก็ขอโมทนาบุญด้วยนะ กับทุกๆคนเลยนะ แผ่เมตตาด้วยกันนะ ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงคุณบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนรักคนชังแต่ครั้งไหน ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิด สาธุ โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านนะขอเจริญพร